มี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 คนแอบดูด้วยเป็นไงมีคนแอบดูด้วยเป็นไง
สิ่งที่เขารายงานมาครับนะมันตรงตามที่เขารายตาม
สายสายรายงานว่าเฮ้ยอย่านะอย่านะ
ประชาชนผู้เดือดร้อนเขารายงานมาไม่ได้รายงานเขาแจ้งมา
น้องน้องอย่างนี้ว่าพี่สาวน้องเป็นคนขายน้องเอาพี่สาวน้องมา
เขาไม่มาหรอกเพราะว่าคนขายเป็นคนต่างด้าวใช่ไหมเออแล้วเขาจะมาทำไมมาแล้วก็โดนตำรวจจับไงแต่ถ้าเราไม่ใช่คนขายเราก็ออกไปเลย ออกจากร้านไปเลย ไม่งั้นเราก็มานั่งอยู่นี่เป็นคนขายแทนเขา
แล้วเขาถ่ายรูปไปแล้วไง
ไม่เรามีเรา เขานั่งอยู่ใช่ เอาหัวหมอ ใช่เจ้าหน้าที่
เอาเจ้าหน้าที่ขึ้นแบงบนนะเอาเจ้าหน้าที่ขึ้นแบงบน ข้างบนเต็มเลยต่างด้าวอ่ะ
คนไทย
เนี่ยดูแอบแอบดูเป็นไงแอบดูด้วยเป็นไงฮะ
อืม เอางั้นก็เอาขึ้นไปเลยงั้นก็เอาขึ้นไปเลย ไปเลยเสียเวลาพี่เชิญเลย เชิญไปก่อน เชิญไปก่อน เอาเชิญเอาหลักฐานไปด้วย
มีคนแอบดูด้วยเป็นไงพี่มีคนแอบดูด้วย
อันนี้ไม่ใช่พี่ หนูเป็นเจ้าของร้านหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนูเป็นเจ้าของร้านชื่ออะไรไหนเอา คิว อาร์ code มาดิ เอา คิว อาร์ มาค้นเดี๋ยวเลยเดี๋ยวสมอ้างโดนมาตราเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวล่อเลย
เพราะว่ามีพยานแล้วเขาบอกว่าเป็นร้านต่างด้าวแล้ว
มามาเอามา อย่ามาสมอ้างมั่วนะ
แต่จ้างมาตราเก้าหนักกว่าเขาบอกให้
อย่านะอย่านะ อาบหนักกว่าเดิมนะ เอามาให้หนูเป็นหนูอย่ามาสมอ้างไป
ฟังนะ
อ่า
แต่นายจ้าง
กลับไปกลับไป
อ่าตกลง
ฟังนะ
กลับไป
หนูเป็นเจ้าของ
นายจ้าง
อย่ามาสม
ร้านเปล่า
มาตราเก้าปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านบาทจำ
อ้าง ไปเอาไปก่อนเลยงั้น
เป็นหรือเปล่า
ไม่จะ ไม่ไม่จะเอาจริงเปล่า
เอาไปก่อนเลยสมอ้างไม่ได้
เฮ้ยเอาเลย
ไม่
เอาไปเลยดีกว่าไหม
ไม่เอาดิอย่างนี้ไม่เอาดิคุณ
เฮ้ยคุณไปส่งเสริมเขาได้ยังไงอ่ะ
ไม่เอา
ไม่ใช่
ไม่ถ้าจะรับอ่ะไปรับที่โรงพักโดนมาตราเก้าหนูปรับไหวไหม
นี่ช่วยถ้าช่วยกันนี้โดนเองนะ เห็นไหมอ่ะนี่นะ
เอออย่าอย่า
อ่ะพวกผมไม่ได้ถูกนะเนี่ยเห็นไหม
อย่าไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้
จ้างมาจ้างมาเป็นนายจ้างมาช่วยกันอย่างนี้เห็นไหม
เอาเชิญเชิญไปบอกเขาเชิญเลยเชิญเลย
แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่ต่างด้าวจะหมดประเทศไทยถามแค่นี้แหละ
นี่ฮะ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ไม่ใช่พวกนี้พี่เอาเลยนะ
เออ
มันเป็นว่าอย่างนี้
ไม่เอา
อ้างว่า
บอกให้ครูเขาพอแล้ว
ดิ
ฟังนะ
ไปหนูเดินกลับลูก
อ้างว่าไม่ได้อ้างว่าไม่ได้คนขาย
เชื่อพี่เถอะข้อกฎหมายมันชัด
ให้คนติดต่อมาเป็นนายจ้างให้จ้างมาสามพันบาทเพื่อที่มารับนายจ้างให้เจงรอดเจอมาอย่างนี้ทุกห้างผมบอกให้ผมถึงบอกว่าไม่ต้องแข็งถ้าไม่แข็งก็เสร็จมันแม่งหัวหมอแบบนี้
ไปก่อน
นะแล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะหมดแล้วต่างด้าวที่มันเถื่อนเนี่ยผมถามนี้แหละถ้าเราไม่ได้ให้มันจริงจังให้มันสุด
อะไรบายบาย
นะนี่พวกเราเนี่ยเขาเขาเป็น
บ๊ายบายเร็ว
เอฟซีพวกเราเพื่อน เอฟ ซี พวกเราตรงนี้ นะผมถึงบอกให้ว่าวันนี้นะพวกเราต้องทำแบบจริงจังนะครับนะเนี่ยพอเขายอมรับเนี่ยพอเนี่ยพอรู้แล้วว่าไม่มีใครมาช่วยได้แล้วต้องสารภาพแล้วเกมนะเขาเรียกว่าเกม
แล้วเราไปบอกนะว่าเราไม่ใช่คนขายนะ
เกมด้วยหลักฐานนะจำนวนด้วยหลักฐานจำไว้นะ
ขาย
มันเป็นอย่างนี้มันใช้วิธีการซิกแซกนะในการที่ให้ข้อมูลหลอกพวกเรานะครับอ่าก็เดี๋ยวไปดูลองอ่าโอเคงั้นจบครับเรื่องนั้น เจ้าที่เชิญนะเชิญตัวไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สอนอแล้ว
ไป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 พาไปเลย
อ่ะไป
เอาใครจะเชื่อลูกไหนมามาพี่คุยให้มาพี่คุยให้มาใครจะเชื่อพี่เห็นหนูนั่งอยู่ตรงนี้ โธ่
ทีหลังจะทำ
อ้างมั่วโดนมาตราเก้าต้องรวยหายเลย
เอาไปด้วยเลย ไม่ต้องปล่อย
คนขายเนี่ยขอโทษค่ะ
ไอ้คนอ้างว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเอาให้หนัก
อันนี้ก็ไปแล้วเหมือนกันนะไปเหมือนกันนะเห็นป่ะ เนี่ยไปหมดเลย หายหมดเลย ตายแล้ว
แล้วเข้าห้องน้ำเนี่ยคนเรา ป่านนี้มันต้องมาแล้ว
เนี่ย
ไว้มันไม่ได้
ร้านที่ขังว่างๆเนี่ย
อันนี้ก็ไปนะอันนี้ก็ไปแล้วเหมือนกันนะ
มันเนี่ย
เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าพออาจจะที่มาปุ๊บ
ไอเนี่ย ไอเนี่ย
ก็จะกลายเป็นคนไทยมานั่งขาย
อันนี้ก็ไปแล้วฮะ
เออ
แทน
อันนี้ก็ไปแล้ว
อย่างนี้
ซึ่งน่าจะเป็นไอ้บัง หรือว่าเป็นคนต่างชาติที่ขาย
ฮะไปหมดเลยไปหมดเลยเห็นป่ะครับ
ร้านเนี้ย มาหลายรอบแล้วนะ
หายเรียบ
หลายรอบนะ
ทำไมพี่
กูจะบอกให้นะที่นี่ผืนเป็นดินไทย อาชีพที่สงวนไว้ให้กับคนไทย มึงไม่ใช่ รอบหน้ากูเจอกูเอามึงแน่ มันหลายรอบแล้วนะไอ้ร้านเนี่ย
ใช่